สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับก็เป็นงวดแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่1นะครับเรามาสรุปผลล่าสุดก่อนนะครับ สำหรับที่ ผลล่าสุดนะครับในวันศุกร์ที่ 28 นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 4 แล้วก็ 5 สูตรฟันไปที่ 5 ผล 5 1 4 5 5 นะครับ ก็เข้ามาที่ 4 หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ 5 หลักร้อยบนนะครับแล้วก็ 5 หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างนะครับมาทั้ง 2 ตัวนะครับทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับทั้ง 4 และก็ 5 นะครับ ก็ในส่วนของสายวิ่งสายรูดนะครับก็รับกันไป 2 เด้งนะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ1 4 บนนะครับมาตัวกลับนะครับมาตัวรองนะครับชุดตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับก็ ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเดินต่อเป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้นำไปใช้นะครับ ในส่วนของชุด 3 ตัวนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับในส่วนของเด่น 3 ตัว 692 นะครับก็พลาดไปนะครับยังไงก็ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแต่มาเด่น 2 ตัวเด้งบนล่างนะครับแล้วก็เข้าเจาะรับกันไป 3 เด้งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 3 แล้วก็ 6 สูตรฟันไปที่ 3 ผล 5 1 4 5 5 นะครับในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวก็พลาดนะครับพลาด 2 สูตรนะครับแต่สูตรหลักนะครับมาทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับ ของเรานะครับเดินต่อเป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันต่อนะครับในงวดวันที่1นะครับของ งวดต้นเดือนนะครับงวดแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ 4 ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ย้ำเสมอว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกและเป็น ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับ ในส่วนของแนวทางนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆสมาชิกจะได้นำไปพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่3และก็4นะครับ สูตรฟันไปที่4 ชุดคู่3นะครับก็จะมี 30 32 36 37 แล้วก็ 38 ชุดคู่4นะครับ ชุดคู่4ก็จะมี 40 42 46 47 แล้วก็ 48 ชุด3ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 947 047 และก็ 340 เด่น3ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 6 9 และก็ 2 ชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่ 40 และก็ 47 ชุดคู่3นะครับก็จะเป็น 30 แล้วก็ 37 ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่ 947 สำหรับเด่น2ตัวนะครับ3และก็4นะครับ ไม่ชนนะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัวคือ 6 9 2ถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่ามีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับอาจจะมา 36 39 32 หรือ 46 49 42 นะครับ 36 46 นะครับมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ394 3949 นะครับ ไม่มีนะครับแล้วก็ 3242 มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับก็ย้ำนะครับว่า 3949 นะครับถึงแม้จะไม่มีในชุดเจาะ2ตัวใน10ชุดหลักนะครับ ก็ย้ำนะครับว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับในส่วนของ 3949 นะครับเพราะว่าในส่วนของ9นะครับในเลขกำลังวันนะครับของวันจันทร์นะครับจะมี 9 อยู่ด้วยนะครับก็จริงๆทั้ง 6 ทั้ง 9 ทั้ง 2 นะครับ จะชนกับเลขกำลังวันของวันจันทร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้ง3ตัวนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวยังไงก็ ระวังไว้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า 3949 จะไม่มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวก็จริงนะครับ สำหรับ3และก็4นะครับ3และก็4นะครับถ้าเพื่อนๆ จะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่4นะครับตามตัวเน้นตัวฟันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเพราะว่า ในหลายๆสูตรนะครับชี้กันไปที่4นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแล้วก็รองไปที่3แต่ต้องย้ำนะครับว่าทั้ง3และก็4นะครับถ้าดูในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรนะครับในส่วนของตัวรองนะครับแต่ ในหลายๆสูตรจะชี้ไปที่4มากกว่า3นะครับ ก็จริงๆก็ห่างกันประมาณ 2-3 สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังกันไว้ทั้ง2ตัวนะครับมีโอกาสมาทั้ง3และก็4นะครับส่วนตัวผมเองจะชอบทั้ง2ตัวนะครับ ก็น่าจะนำไปใช้ทั้ง2ตัวสำหรับสายวิ่ง สายรูดนะครับ แต่ถ้าจะเน้นก็ย้ำว่าให้เน้นไปที่4รองไปที่3ตามลำดับนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่40นะครับและก็47ให้เน้น2ชุดนี้นะครับเพราะว่าในหลายๆสูตรนะครับทั้ง ตัวจับคู่นะครับ0และก็7นะครับมีหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้เน้นไปที่40 47ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่30 37ก็ย้ำเช่นเดิมว่า4ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดเช่นเดิมนะครับแล้วค่อยมาเน้น40 47สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวของลาวพัฒนานะครับสูตรให้เน้นไปที่47ก็ให้เน้น ในส่วนของ47ไว้ก่อนนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดรองนะครับก็ให้รองที่40ก็อย่างที่บอกนะครับว่า40นะครับในหลายสูตรชนกันใกล้เคียงกับชุด47นะครับ แต่ถ้า จะให้เน้นจริงๆนะครับก็ให้เน้นไปที่47รองไปที่40นะครับยังไงก็ ส่วนตัวผมชอบทั้ง40 47นะครับมีโอกาสที่จะมาทั้งคู่นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวผมให้เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับชุดนี้นะครับในสูตรย่อยหลายๆสูตรนะครับทั้ง9ทั้ง4ทั้ง7นะครับ ชนกันหลายสูตรและก็ชนทั้ง3ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดสำหรับของ ชุด3ตัวลาวสูตรหลักลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ สำหรับชุดรองนะครับผมให้รองไปที่047ชุดนี้นะครับท่านเพื่อนสังเกตจะอยู่ในชุด2ตัวนะครับ40แล้วก็47นะครับก็จะอยู่ในชุด047เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมจะชอบที่2ชุดนี้นะครับ947และก็047นะครับ สำหรับชุดรอง340นะครับย้ำว่าให้นำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ3ชุดนะครับจริงๆสูตรนะครับคัดมาให้เหลือแค่3ชุดยังไงเพื่อนๆนำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น947 047นะครับ สำหรับในส่วนของตัวเด่นนะครับ3กับ4นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบ4นะครับ ก็ให้เปลี่ยนจาก4เป็น3นะครับตัวรองนะครับก็จะเป็น937แล้วก็037และก็330นะครับก็เปลี่ยนจาก4เป็น3นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบตัวเด่น3นะครับก็จริงๆมันก็จะได้แค่มันก็จะมีแค่6ชุดนะครับแต่ตามสูตรก็ จะคัดมาให้แค่3ชุดนะครับเพราะจริงๆถ้าเปลี่ยนจาก4เป็น3นะครับก็จะได้9 3 7 0 3 7 แล้วก็330นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวเด่น3นะครับก็นำไป เปลี่ยนจาก4เป็น3แล้วกันสำหรับชุด3ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่6 รองไปที่ 2 และก็รองไปที่ 9 ตามลำดับนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัว ก็อย่างที่ผมย้ำนะครับว่าเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัววัน ในแนวทางของวันที่1นะครับวันจันทร์ที่1นะครับตรงกับเลข จะตรงกับเลขกำลังวันทั้ง 3 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง 6 ทั้ง 9 และ 2 นะครับ ก็มีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวกับเด่น 2 ตัวนะครับ3กับ 4 อาจจะมาคู่กับ 6 9 2 นะครับ ก็ถ้าดูในหลายสูตรนะครับมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะครับยังไงเพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับนอกเหนือจาก 4 ชุดหลักนะครับ ก็ให้จับคู่นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวกับเด่น 3 ตัวไว้ด้วยนะครับ ก็นอกเหนือจาก 4 ชุดหลักนะครับถ้าดูใน ชุด 2 ตัวสูตรหลักในส่วนของ 10 ชุดนะครับ ก็ให้รอง 4 6 3 6 ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอก 3 2 4 2 3 9 4 9 นะครับระวังไว้ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสมาทั้ง 3 ตัว ก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่ 4 ติดต่อกันนะครับถ้าดูจากแนวทางก็มีโอกาสที่แนวทางของเราจะเดินต่อนะครับ เรามาตอนที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 2 และก็ 6 สูตรฟันไปที่ 2 คู่ 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ก็นำเด่นสูตรหลักนะครับ3กับ4นะครับแล้วก็เด่นสูตรใหม่2กับ6มาจับวินเป็นคู่ 3 ตัว 2 ตัวนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมอาจจะไม่ทราบว่าชุด 3 ตัว 2 ตัวในส่วนของสูตรใหม่มาจากไหนนะครับก็คือ นำเด่น 2 สูตรนะครับมาจับวินคู่ 3 ตัว 2 ตัวนะครับ คู่ 3 ตัวก็จะได้ 3 4 2 3 4 6 3 2 6 และก็ 4 2 6นะครับก็จะได้ 4 ชุดเช่นเดิมนะครับแล้วก็คู่ 2 ตัวนะครับก็จะได้ 3 2 3 6 4 2 และก็ 4 6 สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สูตรให้เน้นไปที่ 4 2 6 และก็ 4 2 4 6 ก็ให้ไว้ 3 ชุดเช่นเดิมสำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับ ก็ถ้าดูนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับทั้ง 6 และก็2นะครับมีโอกาสมาทั้ง 2 ตัวนะครับสำหรับ เด่นสูตรหลักเด่นสูตรใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่า 2 มาชนกับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับแล้วก็ 6 ก็มาชนกับเด่น 3 ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทั้ง 2 สูตรมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวนะครับเพราะว่า 2 กับ 6 ของสูตรใหม่นะครับมาชนกับเด่น 3 ตัวเพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่ ตัวเด่นนะครับ3กับ4จะมาจับคู่กับเด่น2ตัวเด่น 3 ตัว เพราะว่าทั้งสูตรใหม่แล้วก็เด่น 3 ตัวชนกันที่ 2 กับ 6 นะครับ ก็ดูในหลายๆสูตรแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะ เป็นไปในแนวทางแบบนั้นนะครับก็ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ถ้าในกรณีที่เด่น สูตรหลักนะครับ3กับ4มาตามสูตรคำนวณนะครับถ้า ไม่มี3กับ4นะครับแต่ถ้า ส่วนตัวนะครับถ้าเด่น2ตัว3กับ4สูตรหลัก มานะครับผมคิดว่าจะมีโอกาสที่จะมาตามที่สูตรคำนวณไว้ให้นะครับสำหรับคู่2ตัวของลาวพัฒนาวันที่1นะครับ สำหรับ2และก็6นะครับถ้าเพื่อนๆจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่2ตามตัวฟันนะครับ แล้วก็รองไปที่6ก็ต้องย้ำว่าค่อนข้างเลือกยากนะครับก็อย่างที่บอกว่ามาชนกับเหรียญ3ตัวทั้ง2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับแต่ถ้าดูจากในหลายๆสูตรก็จะมี2นะครับชนกันมากกว่า6เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เน้นไปที่2รองไปที่6สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับชุด3ตัว2ตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดคู่จะวินนะครับนอกเหนือจาก ที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ3 2 3 6หรือ3 4 2 3 4 6 3 2 6นะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับสูตรนะครับผมก็คำนวณตามที่สูตรที่ผมมีนะครับก็ฟันไปตามที่ ในหลายๆสูตรมันชี้ไปในทิศทางแบบนั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าชุดรองมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ ในแนวทางวันที่1นะครับ ถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำไปใช้เป็นชุดลาวพัฒนา4ตัวนะครับ3 4 2 6นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเพราะว่าสูตรทั้ง3สูตรนะครับชนกัน ก็จริงๆก็จะมี3 4 2 6นะครับแล้วก็เพิ่มมาแค่9นะครับก็มีโอกาสที่จะอยู่ในชุด2ตัว3ตัวอยู่ใน5ตัวนี้นะครับดูแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในแนวทางนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีในแนวทางของวันที่1นะครับหลังจากที่ลุ้นรัฐบาลไทยในช่วงบ่ายนะครับ ในช่วง บ่ายๆแล้วก็เรามาลุ้นแนว ลาวพัฒนานะครับรอบเย็นกันต่อนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมจะโชคดีกันทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในคลิป ของทางช่องเรานะครับในทุกๆคลิปไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับของวันที่1นะครับก็ลงไว้ให้ น่าจะประมาณ 3-4 วันที่แล้วนะครับยังไงเพื่อนๆก็ย้อนดูคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ